สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจพี่นายเก้าทุกๆคนเลยนะ วันนี้ตอนเย็นเรามาแบ่งปันพลังบวกให้กับทุกๆคนนะ ส่งความสดชื่นสดใสให้แล้วแถมใครดูไลฟ์นี้จนจบนะ ใครดูไลฟ์นี้จนจบนายมีรางวัลแจกเลยนะ ถือว่าเป็นรางวัลก่อนวันคริสต์มาสแล้วกันนะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารางวัลคืออะไร แต่ตอนนี้เอามาให้ดูก่อนว่าความสดใสนั้นคืออะไรนะจ๊ะรอสักครู่หนึ่ง นี่มันเป็นต้นไม้อันใหม่ที่นายซื้อมาเมื่อเช้าไปถ่ายรายการเดี๋ยวก่อน เมื่อเช้านายไปถ่ายรายการคุณ <coughs> เมื่อเช้าไปถ่ายรายการมานะไปร้านพวกร้านขายดอกไม้แล้วเราก็เจอแบบต้นไม้สวยๆเยอะแยะก็อดใจไม่ได้ที่จะซื้อมาปลูกที่บ้านแบบเดี๋ยวเอามาให้คุณชมดูก่อนนะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ขนมาเยอะมากเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนนะคะให้ดูก่อนนี่ เยอะแยะเลยนะ แบบนี้สมาชิกใหม่อันนี้สมาชิกเก่าแล้วนะอันนี้คือต้นอะโวคาโดนะคะอะโวคาโดพันธุ์บูทเจ็ดเลยนะโอ้โหถ้ามันออกนี่รับรอง อร่อยกันเลยนะอันนี้มัลเบอรี่ค่ะ มัลเบอรี่นะนี่เห็นไหมเฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นนะใครอยู่ดูไลฟ์จนจบคุณได้รางวัลไปเลยอันนี้ก็จะเป็นต้นจำปีค่ะอีกเยอะแยะเลยต้นไม้ที่บ้านพี่นายอ่ะอันนี้ก็มีปักษาสวรรค์นะ Bird Paradise มันไลฟ์ตอนเย็นแล้วแสงไม่ค่อยมีนะคะอันนี้กวักมรกตนี่เศรษฐีเรือนนอกนะจ๊ะและอันนี้อีกน่ารักเลยเป็นแผงเลยกำลังปลูกนะ เดี๋ยวถ้าไลฟ์ตอนกลางวันพรุ่งนี้น่าจะสวยกว่านี้อีกนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก่อน หันหน้ามาเจอกัน แต่ว่าไลฟ์นี้เราแบ่งปันพลังงานบวกให้คุณนะแบ่งพลังงานบวกแล้วแถมยังแบ่งรางวัลนะจ๊ะใครอยู่ดูจนจบแล้วตอบถูกภายใต้ในไลฟ์นี้คุณรับไปเลยนะของรางวัลจากพี่นายเก้าอ่ะอันนี้นะคะ อันนี้สวยมากเยอบิล่าสีแดงคุณดูดิ <laughs> แล้วเป็นแบบอากาศเดี๋ยวนี้อากาศแบบหนาวๆฟินๆนะเรามาปลูกดอกไม้กันมันทำให้บรรยากาศสดชื่นนะใครเข้ามาดูไลฟ์นี้ขอให้คุณได้รับพลังงานบวกได้รับความสดชื่นสดใสตลอดทั้งวันเลยนะนายมีให้คุณอย่างเต็มที่ตั้งแต่เช้าแล้วเราก็มาแบ่งปันกันตอนเย็นอีกมีทั้งวันทั้งวันแบบนี้ชีวิตก็จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามานะอันนี้นี่สมาชิกใหม่เห็นไหมเห็นไหมเยอบีราสีแดงสวยมากเดี๋ยวเอาวางก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะปลูกกันนะ ต่อไป อันต่อไปภูมิใจนำเสนอเลย อันนี้สีชมพูคุณเฮ้ย ถ้าเป็นตอนเช้ามันจะเห็นชัดกว่านี้เนาะอันนี้มันเห็นไม่ชัดอ่ะมันเห็นสีแบบสีไม่ชัดแล้วอ่ะแต่ว่าก็ยังสวยนะ เยอบิราแล้วก็เมื่อเช้าไปถ่ายรายการร้านต้นไม้เสร็จแล้วเขาแบบเขาถูกใจเราไงเราแบบช่างเจรจาช่างคุยคุยไปคุยมาเขาแถมต้นไม้ให้พี่นายตั้ง2ต้น ในขณะที่แบบทีแรกแบบขอลดราคา5 บาท 10 บาทยังไม่ให้เลยนะขอต่อราคาขอลดราคาต้นไม้เขาอะเขาบอกไม่ได้ค่ะไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้นะขอ5 บาทเถอะอะไรอย่างเงี้ยสวัสดีค่ะพิมมี่สวัสดีจ้ามาปลูกต้นไม้ให้ดูกันอันนี้สมาชิกใหม่พี่นายไปซื้อมาเมื่อเช้าแบบนี้เยอะมาก นะอ่ะกำลังเล่าไม่จบเนี่ยคุณเดี๋ยวมีรางวัลแจกนะคุณอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนใครตอบถูกใต้ไลฟ์นี้คุณเอารางวัลไปเลยนะจ๊ะ เนี่ยที่พี่นายบอกอ่ะพี่นายไปถ่ายรายการเสร็จนะอะไรคะดอกสวยค่ะสวยมากดอกละช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูหนาวด้วยเนาะปลูกแบบสวยมากอันนี้ผีเสื้อน้อยนี่ไงที่เขาแถมให้นายอ่ะแบบน่ารักมากเลยอันนี้สีแบบโอโรส สวยมากพิมมี่ได้กางเกงหรือยังคะพิมมี่ได้กางเกงหรือยังกางเกงพื้นเมืองอ่ะที่ส่งไปถ้าได้ช่วยบอกนายด้วยนะคะนายจะได้ทราบว่าอ๋อโอเค CF แล้วก็ได้ของกันเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะกางเกงอันนี้ก็เป็นชุดพื้นเมืองนะใครสนใจก็ทักพี่นายมาได้เลยนะจ๊ะราคากันเองเบาๆเบาๆ <laughs> ยังไม่พอขายของ เนี่ยอันนี้ผีเสื้อน้อยที่เขาแถมให้นายนะกำลังเล่าถึงว่าเมื่อเช้าไปซื้อต้นไม้ดอกไม้เนี่ยแล้วขอต่อรองราคาแล้วเขาก็ไม่ลดให้กี่บาทก็ไม่ลด5 บาท 10 บาทไม่ยอมลดเฮ้ยคุยไปคุยมาถูกใจเราเว้ย <laughs> แถมให้2ต้นเฉยเลยแถมดินมาให้อีกต่างหากนะคะอ่ะใครเข้ามาดูไลฟ์นี้ทักทายกันหน่อยนะนายไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลยนะจ๊ะไม่เห็นคอมเมนต์ไม่ได้รางวัลพี่นายไม่ทราบแล้วนะอยากจะแบ่งปันให้คุณจริงๆอันนี้เห็นไหมผีเสื้อสวยมาก ไม่ใช่ผีเสื้อน้อยนี่อันนี้เลยอันนี้เลย อันนี้อะไรวะ <laughs> อุ้ยอันนี้สวยมากเลยนะคุณเดี๋ยวนึกชื่อมันก่อนมันชื่ออะไรเนี่ย เดี๋ยวจะทายคุณนี่แหละเดี๋ยวพี่นายจะถามคุณแหละมันชื่ออะไรแต่นายรู้แล้วนายจดไว้แล้วมันชื่ออะไรนะกำลังนึกชื่อก่อน อันนี้น่าจะชื่อเจออะไรวะ <laughs> อ่ะโอเคชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไรฉันนึกไม่ออกใครดูใครรู้สามารถอันนี้ยังไม่ได้ทายนะอันนี้ไม่ทายอันนี้ให้คุณถามว่าคุณรู้ไหมว่าต้นอะไรสวยมากนะสีชมพู เหมือนของปลอมเลยอะแต่มันของจริงนะอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติรับรองคุณสดใสแน่เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้นายจะ ไลฟ์ให้ดูตอนที่มันสวยๆตอนที่โดนแดดตอนเช้าอะเนาะอันนี้มันตอนเย็นแล้วมันเลยมัวมัวมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะแต่เดี๋ยวพี่นายจะลงปลูกเอาลงดินแล้วล่ะเขาแถมต้นไม้2ต้นนะแล้วก็แถมดินมาให้อีกอะโอ้โหดินแบบ1ถุงก็เลยทีเดียวอันนี้มาแล้วจ้าไฮไลท์พระเอกเลยนะไฮไลท์พระเอกเลยต้นนี้เลยนะอันนี้ถามคุณเลยว่าชื่อต้นอะไร คุณรู้จักไหมหูกินแบบ อันนี้มันเป็นกันยุงได้ด้วยนะใบให้นะว่าอันนี้มันเป็นกันยุงสามารถกันยุงได้ยุงเกลียดมากต้นเนี้ยยุงเกลียดแล้วแบบเวลาเราใช้ก็คือเราเอาใบมันเนาะตัดใบแล้วมาขยี้ขยี้แล้วแบบ ยังไม่ต้องขยี้เลยคุณไม่ขยี้ก็ได้กลิ่น ฉุนพอสมควรนะไอประเภทที่มันเป็นต้นกันยุงเนาะพวกกัญชาแมวนะอะไรตะไคร้หอมอะไรอีกสนหอมอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้นายขอถามเลยนะใครที่ดูอยู่ไลฟ์นี้ตอบมาได้เลยนะถ้าหลังจบไลฟ์ไม่ตอบไม่ได้แล้วนะถ้าหลังจบไลฟ์ตอบเราไม่ให้แล้วนะรางวัลน่ะของขวัญวันคริสต์มาสจากพี่นายเก้าเองนะอันนี้ต้นอะไรอ่ะให้ดูกันชัดๆอีกทีหนึ่งนะใครอยู่ทักทายแสดงตัวด้วยนะนายไม่เห็นเลยอ่ะคอมเมนต์ใครอ่ะเดี๋ยวคุณพลาดรางวัลนะอ้าว เห็นไหมสวยมากเห็นไหมคะ สีแดงมันมีหลายสีมากเลยนะใครเอ่ยใครเข้ามาอ้าวสวัสดีค่ะพี่อึ่งใช่ไหมน่าจะใช่พี่อึ่งนะจำเห็นภาพโปรไฟล์แวบๆใช่หรือเปล่าไม่ทราบถ้าใช่แสดงตัวด้วยนะนายไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลยนะตอนเนี้ย คุณทายมาถ้าคุณทายมาใต้ไลฟ์นี้ทายถูกนายให้รางวัลคุณเลยนายสามารถดูได้นะใครที่ทายตอนที่เราไลฟ์สดเนี่ยมันจะขึ้นปุ่มสีแดงค่ะมันจะขึ้นจุดจุดสีแดงนายจะรู้ละแต่ถ้าใครมาดูย้อนหลังแล้วมาตอบไม่ได้แล้วนะจ๊ะอดได้รางวัลเลยนะคะพี่อึ่งแน่นอนเลยเราจำได้จำภาพโปรไฟล์รูปได้ละ ต้นอะไรใบให้นิดนึงนะว่าเป็นต้นที่สามารถไล่ยุงได้นะยุงเกลียด คุณนงรักพี่อึ่งสวัสดีค่ะเข้ามาแล้วคุณได้รับพลังงานบวกในตอนเย็นแน่นอนนะพลังงานของนายเป็น พลังงานที่ดึงดูดนะใครที่เข้ามาดูไลฟ์คุณจะได้รับ พลังดึงดูดจากสนามแม่เหล็กพลังบวกจากนายแน่นอนรับรองยอดขายคุณปังตลอดทั้งวันทั้งคืนอาจจะบอกให้นะมีให้คุณทั้งวันไม่หมดอะตอนแต่ตอนเช้าจนถึงเย็นเราใส่พลังงานให้คุณเต็มที่นะนี่ต้นอะไรคะสวยมากเลยนะ กลิ่นหอมหอมแบบที่แบบยุงมันเกลียดอะใครทายถูกว่าต้นอะไรทายมาเลยนะใต้ไลฟ์นี้ทายถูกพี่นายให้รางวัลเลยยังไม่บอกว่ารางวัลคืออะไรแต่รับรองว่า มันมีค่าและมันโอ้โหโอเคสำหรับคุณแน่นอนนะคะอาหารับแล้วค่ะอ้าวไม่ใช่ลูกค้าสั่งชาดาวอินคา <laughs> เดี๋ยวก่อนเขา message มา อ้าวแล้วมันวางยังไงล่ะคุณ โอเค โอเคเขาตอบ message มาขออภัยค่ะเห็นกันไหมเห็นชัดๆไหมเห็นไม่ชัดบอกนะจ๊ะให้ดูก่อนใบมันคล้ายใบบัวบกแต่ไม่ใช่ใบบัวบกนะจ๊ะคุณดูเดี๋ยวนายจะไปปลูกต้นไม้แล้วถามทิ้งไว้นะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะเฉพาะในไลฟ์นี้สวัสดีค่ะเจ๊ติ๋วโมบายเรามารับพลังงานบวกกันตอนเย็นนะกำลังถึงขั้นไฮไลท์พอดีเลยว่าอันนี้คือต้นอะไรนะใครตอบถูกว่าต้นอะไรรับรางวัลจากพี่นายไปเลยนะเฉพาะคนที่ดูไลฟ์นี้นะคะมาดูย้อนหลังไม่ได้แล้วนะ ไม่ใช่ทอง คุณไม่ต้องลุ้นขนาดนั้นมันไม่ใช่ทองหมายถึงว่าไม่ได้รางวัลเป็นทองแต่รับรองว่าคุณได้ไปนะคุณจะค้าขายร่ำรวยกิจการคุณร่ำรวยปังๆแน่นอนนะจ๊ะอ่ะระดับเดี๋ยวนายเดี๋ยว 2 ทุ่มนายจะไปวัดนะคะทุกคนนายจะไปวัดไปเรียนกรรมฐานนะสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็เรียนกรรมฐานพระอาจารย์จะลงมาสอนนะคะตอน2 ทุ่ม 3 ทุ่มนายจะไม่ว่างแล้วเพราะฉะนั้นนายอยากจะมาแบ่งอะไรนะ ใบเพิ่มโอเคเดี๋ยวใบเพิ่มนายจะมาบอกทุกคนว่าให้รับพลังงานบวกก่อนที่นายจะไปวัดเลยนะรับไปเดี๋ยวนายแผ่ส่วนกุศลไปให้ทุกๆคนแน่นอนไม่ได้อุทิศบุญให้กับผู้ล่วงลับอย่างเดียวให้กับเพื่อนกัลยาณมิตรแล้วลูกเพจของนายทุกคนนะคะที่เข้ามารับพลังบวกในตอนเย็นวันนี้ใบเพิ่มเหรอมันเป็นต้นที่กันยุงอะค่ะ <laughs> มันเป็นประเภทไม้ที่ไล่ยุงได้คุณไป search ในอินเทอร์เน็ต <laughs> search ทันไหมตอนนี้ไป search เลยว่าในต้นอะไรบ้างที่มันสามารถกำไล่ยุงได้นะนอกจากพวกตะไคร้หอมนะอะไรอีกตะไคร้หอม กัญชาแมวสนหอมแล้วมันมีอีกต้นหนึ่งนะสวัสดีค่ะมาดามบุญพันธ์เสียน้อยร้อยล้านนั่นเองเข้ามาแล้วมาเล่นเกมได้นะอันนี้คือต้นอะไรใบให้แล้วนะว่ามันกันยุงและไล่ยุงได้นะคะชื่อมันเอ๊ะชื่ออะไรนะ เดี๋ยวใบชื่อคุณก็รู้สิอ่ะเอาใบยังไงดีอ่ะจะบอกอย่าง3 พยางค์อ่ะ <laughs> ใบง่ายไอ้ใบยากไปไหม3 พยางค์นะอ่ะ3 พยางค์จ้ะแล้วเป็นต้นไม้ที่ไล่ยุงได้นะคะยุงเกลียดมากเพราะฉะนั้นคุณเดี๋ยวใครเข้ามาทีหลังยังไม่เห็นต้นอื่นของนายนายไปเหมาต้นไม้มาเมื่อเช้าไปถ่ายรายการแล้วไปเหมาต้นไม้แล้วแม่ค้าให้ต้นไม้นายมาฟรีทั้ง2ต้นเห็นไหมพลังงานดึงดูดขนาดไหนเพราะฉะนั้นใครที่มาดูไลฟ์นายอยู่ตอนนี้ไม่แน่จบไลฟ์ไปลูกค้าสั่งสินค้าคุณเลย วาจาสิทธิ์ใครมาดู4คนทั่วประเทศเนี่ยมาดูไลฟ์นายตอนนี้รับรองเดี๋ยวจบไลฟ์นี้ลูกค้ากดมาสั่งของเลยคุณแคปไว้เลยนะแคปเสียงแคปหน้าจอไว้เลยนะคุณไม่เชื่อเดี๋ยวคอยดูจบไลฟ์นี้เดี๋ยวคุณมีลูกค้าทักมาสั่งแล้วคุณมาพิสูจน์กันว่าจริงหรือไม่นะจ๊ะ เดี๋ยวจะไปแล้วนะใครตอบไม่ถูกเนี่ย <laughs> ใครตอบไม่ถูกนะเดี๋ยวอวดคนที่มาทีหลังก่อนนะคะนี่อันนี้ก็สวยค่ะเดี๋ยวนายไปนึกชื่อมันก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาบอกนะ ถ้าเอาชมพรุ่งนี้เช้าน่าจะเห็นชัดเนาะตอนเย็นมันไม่สวยละ วิวมันหมดแล้วเดี๋ยวนายจะขออนุญาตปลูกก่อนนะคะขออนุญาตปลูกก่อนอะไรนะลานไพลินไม่ใช่ลานไพลินค่ะผิดไม่ใช่ลานไพลินอันนี้ผีเสื้อน้อยเอามาอวดก่อนคนที่มาทีหลังผีเสื้อน้อยอันนี้เขามาแถมให้นะคะที่แม่ค้าถูกใจไงถูกใจนายนะอัธยาศัยดีพูดจาโอเคนะไปเปิดเลิกเปิดยามทำให้ร้านเขาขายของได้ปังๆตอนเช้าอ่ะเมื่อเช้านายไปถ่ายรายการ มีคนตอบถูกแล้วอ่ะเฮ้ยกรี๊ดกระดิ่งอยู่ไหนกระดิ่งอยู่ไหน ถูกต้องเก่งมากๆเลยเก่งมากๆเลยนะเจ๊ติ๋งโบบายบางสะพานตอบถูกแล้วค่ะคือต้นเจอเรเนียมนั่นเองหู เดี๋ยวติดต่อทักพี่นายทาง inbox หลังไมค์ด้วยนะคะเดี๋ยวนายจะส่งของรางวัลไปให้จริงๆค่ะอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะเดี๋ยวส่งของรางวัลไปให้คุณพี่เดี๋ยวเราคุยกันหลังไมค์นะก่อนที่นายจะไป2 ทุ่มติดต่อก่อน2 ทุ่มนะเพราะว่าเดี๋ยว2 ทุ่มนายจะไปวัดค่ะก็ออกจากบ้านประมาณทุ่มครึ่งนะคะเดี๋ยวขอชื่อที่อยู่กันเพื่อจะมอบของรางวัลรับรองว่าได้ไปคุณค้าขายร่ำรวยกิจการคุณปังๆไปได้ด้วยดีแน่นอนอันนี้คือต้นเจเรเนียมค่ะคุณไป search ดูในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะเจเรเนียมสรรพคุณมันช่วยอะไรนะคะเย้ โหวันนี้คุณโชคดีมากเลยนะคุณมาโชคดีได้รางวัลจากพี่นายแล้วเดี๋ยวคุณจะโชคดีที่ได้ลูกค้าหลังจากดูไลฟ์จบคุณเชื่อไหนคุณเชื่อนายนะคะนี่ เจเรเนียมค่ะคุณไปเปิดดูอินเทอร์เน็ตเลยนะมันกันยุงไล่ยุงยุงเกลียดมากถ้าปลูกไว้ที่บ้านรับรองยุงมันใช้เขาเรียกว่าอะไรคะพลังงานธรรมชาติบำบัดนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยววันอื่นมีเกมอีกนะติดตามเพจพี่นายไว้พี่นายชอบแบ่งปันค่ะนะนายชอบแบ่งปันชอบทำดีชอบสร้างสรรค์สิ่งดีๆสร้างคุณค่าให้สังคมไม่ได้ทำเพื่ออวดใครนะคะมันเป็นจิตตั้งต้นของนายอยู่แล้วในการที่ มีความตั้งใจว่าอยากจะเป็นจิตของผู้ให้จริงๆนะให้ความรู้ให้วิชาให้พลังงานบวกให้ทุกๆอย่างสำหรับคนที่มาเป็นลูกเพจของนายนายดีใจมากๆนะคะแม้จะไม่เยอะเท่าเพจคนอื่นที่เขาดังๆแต่ว่าเท่านี้มันเป็นสังคมกลุ่มเล็กๆของเราน่ารักน่ารักเท่านี้นายก็พอใจแล้วนะคะอ้าวเดี๋ยวนายขอจบไลฟ์นี้ไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราไปรับของรางวัลกันเลยนะจ๊ะเจ๊ติ๋งบ๊ายบายขอบคุณมากเลยที่เข้ามา เดี๋ยวใครได้ยอดขายบอกพี่นายด้วยนะจ๊ะรับรองคุณมาดูไลฟ์นี้คุณโชคดีมากๆเลยเดี๋ยวให้ดูต้นไม้ก่อนก่อนที่จะกลับ นี่มันไม่เห็นแล้วคุณมันมืดแล้วเนาะอันนี้อะโวคาโดนะคะ อะโวคาโดพันธุ์บูเจ็ตพันธุ์ที่แบบแพงแล้วก็ลูกใหญ่มากนะถ้ามันมีลูกแล้วเดี๋ยวนายจะเอามาอวดให้ทุกคนดูไม่รู้จะมีตอนไหนนะเพราะพิษณุโลกร้อนมากนะคะสวัสดีค่ะแม่อันมาช้าเขาได้ของรางวัลไปแล้วจ้ะ อันนี้นะเยอบิราเดี๋ยวไว้ให้ดูตอนเช้าพรุ่งนี้ดีกว่าเนาะจะได้สดชื่นโอเคเดี๋ยวนายจะเต็มตัวไปวัดเดี๋ยวขออนุญาตติดต่อพี่อึ่งหลังไมค์นะคะติดต่อพี่อึ่งหลังไมค์รับของรางวัลก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายขอบคุณจ้าต้นเจเรเนียมค่ะเจเรเนียมไป search ดูนะว่าเจเรเนียมช่วยอะไรสวยมากสวยมากบ๊ายบายขอบคุณค่ะทุกคน